เบี้ยแก้หลวงพ่ออ๊อด ปธานิโกวัดสายไหมปลุกเสกเนี่ยนาน3เดือนไตรมาสในปี64สำหรับใครที่มีปัญหามีความเชื่อเนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลใครที่กลัวเกี่ยวเรื่องคุณไสยมนต์ดำไปรักษาอาการต่างๆที่เป็นวันพระวันโกนเห็นผีเห็นใครจะมาฆ่ามาแกล้งเงี้ยหลายๆคนเอาไปใช้แล้วชีวิตเนี่ยดีขึ้นบางคนเนี่ยฝันเห็นผีมาร่วมหลับนอนด้วยอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเดี๋ยวผมจะไปรีวิวว่าเบี้ยแก้ของหลวงพ่ออ๊อดพระอาจารย์อ๊อดเนี่ยที่หลายๆคนเชื่อว่าแก้คุณไสยขับไล่มนต์ดำเนี่ยเป็นอย่างไรหน้าตาเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปชมพร้อมกัน เบี้ยแก้รุ่นไตรมาส64ที่หลวงพ่ออ๊อดเนี่ยออกมาให้บูชาสำหรับ ลูกศิษย์ต่างๆที่มีความเชื่อมีความกังวลใจทุกข์ใจเนาะเกี่ยวกับเรื่องคุณไสยมนต์ดำยาเสน่ห์ลักษณะจะเป็นแบบนี้ นี่คือตัวหอยเบี้ย ภายในจะบรรจุปลอดซึ่งทำการปลุกเสกฆ่าพิษแล้วก็ปลุกเสกความเป็นมงคลแล้วความเชื่อโบราณเนี่ยปลอดที่อยู่ภายในเบี้ยแก้เราสามารถเขย่าดูได้ สามารถป้องกัน ผีป่าผีโป่งผีเปรตและความเชื่อของเบี้ยแก้คือแก้คุณไสยแก้มนต์ดำ ถ้าวันนี้เราไม่ได้ประสบพบเจอด้วยตัวเองไม่มีปัญหาเราสามารถ บูชาเก็บไว้ให้ลูกหลานเพื่อเป็นเครื่องป้องกันได้ ในปี 2564 ที่ผมบันทึกเทปถ้าเรารู้จัก วงดนตรีต่างๆที่เกิดขึ้นมาแม้ว่าเราอยู่ในยุคที่มีอินเทอร์เน็ตใช้ยุคที่มีลิซ่าแบล็คพิงค์คนไทยที่ดังไปถึงเกาหลีแต่เชื่อไหมคุณไสยมนต์ดำเนี่ยยังมีอยู่จริง จากประสบการณ์ที่ผมเนี่ยส่งมอบเบี้ยแก้มีคนให้ผมบูชาจากวัดและส่งไปให้เนี่ยหลายๆคนมีอาการแปลกๆทุกวันพระเนี่ยมีอาการปวดหัวบ้าง นอนไม่ได้บ้างมีลูกกลมๆเนี่ยวิ่งขึ้นตามท้ายทอยตามคออย่างเงี้ยซึ่งไปหาโรงพยาบาลแล้วก็ไม่หาย อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเขาเชื่อว่าเป็นอาการทางคุณไสยเกี่ยวกับเรื่องมนต์ดำ เขาก็หาวิธีรักษาทางปกติเนี่ยไม่หายแล้วมาพึ่งบารมีของหลวงพ่ออ๊อด หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินข่าวที่มีคนมาขอให้หลวงพ่อเนี่ย ช่วยเหลือ มาดื่มน้ำมนต์มาแก้คุณไสยรักษาอาการต่างๆแต่เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะทำให้ทางวัดเนี่ยประกาศงดแก้คุณไสยมาตั้งแต่กุมภาพันธ์ ต้นปีและ 2564 จนถึงปัจจุบันเนี่ยก็คืองดแก้คุณไสย งดรักษาอาการต่างๆเนี่ยในเหตุการณ์ตรงนี้คือชั่วคราวก่อนแต่ผมไม่รู้ว่าชั่วคราวเนี่ยจะนานขนาดไหนขึ้นกับสถานการณ์คือโควิด นี่คือเครื่องยึดเหนี่ยวทางจิตใจนะเครื่องยึดเหนี่ยวทางจิตใจสำหรับคนที่มีปัญหามีความทุกข์ใจสามารถนำไปบูชาติดตัวได้จากร้ายอาจจะชีวิตดีขึ้นนะครับ ขนาดจะประมาณนี้ที่เราเห็นในรูป ด้านหลังจะเป็นแผ่นตะกรุดเงินแท้ แผ่นตะกรุดเงินแท้เนี่ย พิมพ์ว่าวัดสายไหม64วัดสายไหม64แล้วก็มียันวิเศษ3ตัวยันวิเศษนี้เนี่ยสามารถปัดเป่าอุปสรรคขจัดโรคภัยต่างๆที่หลวงพ่อเนี่ยเมตตาอธิษฐานจิตตลอดระยะเวลาคือ3เดือนเราถึงเรียกว่าไตรมาส ซึ่งเคยหมดไปแล้วครั้งหนึ่งมีคนถามหาเยอะมากอันนี้คือรุ่นไตรมาส64สำหรับใครที่อยากบูชาพยายามหามาเนาะติดตัวไว้สำหรับคนที่มีปัญหาอยากจะนำไปรักษาอาการผมเชื่อมั่นได้เลยว่าบารมีของหลวงพ่ออ๊อด ปธานิโกนะหรือพระครูโสพลภัทรเวชด็อกเตอร์นี่คือชื่ออย่างเป็นทางการ หลวงพ่ออ๊อดพระอาจารย์อ๊อดที่เรากล่าวขานกัน หลวงพ่อท่านเมตตาสร้าง เบี้ยไตรมาส64ขึ้นมาเพื่อบรรเทาทุกข์ทางใจสำหรับคนที่มันมีปัญหาอาการเกี่ยวเรื่องคุณไสยมนต์ดำที่เรา แก้ไม่หายแก้ไม่ออกเนาะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางจิตใจสิ่งที่สำคัญเวลาคุณไปเช่าหามาไปเช่าหาบูชามานะจากไหนก็ตามแต่สิ่งที่สำคัญจำเป็นต้องมีคาถากำกับ เบี้ยแก้ของหลวงพ่ออ๊อดเนี่ยจะมีใบคาถากำกับที่เราเห็นใบสีน้ำตาลนี้นะครับ ใบคาถากำกับถ้าใครไม่มีนะจดไปก็ได้จดไปก็ได้เดี๋ยวผมค้างหน้าจอนี้ไว้ มีคาถากำกับ ที่เราเห็นอยู่ผมมีเรื่องเล่าอยู่เรื่องนึงมีคนเขาบูชา เบี้ยแก้ไปปรากฏว่าที่บ้านเขาเลี้ยงกุมารสายพรายเลี้ยงกุมารสายพรายไว้ช่วยเรื่องต่างๆที่เขาเชื่อมั่นปรากฏว่ามีเสียง ดังตึงตังตลอดทั้งวันทั้งคืนเลย ตึงตังตลอดทั้งวันทั้งคืนเลยเขาก็เลยไปปรึกษาหมอ ที่มีความรู้ความสามารถเขาบอกว่ามาจากเบี้ยแก้นี่แหละ มาจากเบี้ยแก้นี่แหละเบี้ยแก้นี้คือที่ตามโบราณเชื่อว่าไล่ผีได้นะไล่ผีได้พรายอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นสายเทพไม่มีปัญหาอย่างกุมารของวัดสายไหมจะเป็นไอ้มะขามศิษย์วัดสายไหมอันนั้นเป็นสายเทพสามารถ อยู่ร่วมกันได้โดยสวัสดิภาพแต่ถ้าเรามีเป็นสายพายที่เราบูชาช่วยเหลือเรื่องที่เราปรารถนาเนาะเราอยากจะบูชาเบี้ยแก้ไว้ป้องกันมนต์ดำป้องกันคุณไสยคนที่เขาจะทำไม่ดีไม่ร้ายเราก็ไม่รู้นะเราสามารถนำไปบูชาได้โดยการ สำคัญคือใบนี้ กล่าวคาถาก่อนเนาะบอกกล่าวเบี้ยแก้ก่อนเนาะบอกว่าคนในบ้านก็ดีที่เป็นคนจริงๆหรือกุมารหรือพราย ที่เราบูชาอยู่เนี่ย ให้เขารับรู้ก่อนเป็นการบอกกล่าวให้เรียบร้อยตามคาถาตรงนี้นะ เพื่อจะได้อยู่ร่วมกันได้ใครบูชาในส่วนของ สายที่เป็นแบบ สายล่างสายดำสายพรายเนี่ยก็บูชาเบี้ยแก้ตรงนี้ไว้คุ้มครองป้องกันเราได้เพราะเราไม่รู้เนี่ยคนที่เขาจะ คิดไม่ดีไม่ร้ายของเราเนี่ยมาจากไหนนะครับก็เช่าหาบูชาได้นะครับลองดูเพื่อความ มั่นใจของเรานะพยายามเช่าหานี่คือดูเป็นตัวอย่างนะครับเป็นภูมิคุ้มกันเนาะเป็นเบี้ยเป็นหอยเบี้ยด้านหลังคือจะเป็นแผ่น ปั๊มว่าวัดสายไหม64แล้วก็มียันวิเศษ3ยัน เป็นยันณปัตตลอด มีใบคาถาบูชากำกับถ้าเราไม่มีคาถาบูชาหรือหายไม่เป็นไรนะดูคลิปนี้นะครับ